รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้แล้วได้แล้
แก้ว
ว
อะไรอ่ะ
อ้าวสั่งกลมกิ๊กบ็อกไง
น้ำพริกของกุ้งเหรอ
เออ
เอ้าทำไมต้องไปสั่งไปรษณีย์ก็กุ้งมาบ้านทุกวันก็ให้เอามาให้ก็ได้ดิ
เอา ก็พี่กุ้งเขาบอกว่าให้ทำตามขั้นตอนสั่งใน ไอ จี อะไรแล้วก็ให้ส่งมาเป็นไปรษณีย์
เออ เฮ้ย โอ้โห
แก้ว
สั่งเป็นไอจีแล้วก็ให้กุ้งก็ถือมาให้เลยก็ได้นี่หว่าไม่เป็นไรเลย
ก็เขาบอกให้เป็นขั้นตอนแก้วก็ต้องทำตามขั้นตอนนี่ไงแล้วก็สั่งมานี่เห็นไหม
โห นางสารอยู่บ้านเดียวกันแล้วได้ครบป่ะเนี่ย
นี่ นี่นี่ เอ้ย พริกนรกไข่เค็ม
อ้าว อ๋อ
ไอ้นี่ พริกขิงดอกฟู
ทำอะไรกันอยู่อ่ะพี่กิ๊กแก้ว
อ๋อพี่หญิงถูกฟู
อันนี้ปลาสลิด
นี่กุ้งแก้วมันสั่งไงกลมกิ๊กบ็อกอะไรเนี่ยสั่งในไอจีแล้วกุ้งก็ถือมาให้เขาเลยไม่ได้ยังไงต้องไปส่งไปรษณีย์ด้วย
นี่ อ่ะ ถูกแล้วตามระเบียบไงสั่งทางไลน์
อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วก็ถือมาให้น้องเลยก็ได้แหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเราเราไม่เล่นเส้นสายพี่กิ๊กแต่ต้องถูกต้อง
โอ้พวกเดียวกันเองแท้ๆต้องสั่ง
ตามคิวตามคิว
ต้องต้องไปตามคิวกับเขาด้วยเห็นไหมเนี่ยฮะ
เออ เฮ้ยแก้วแก้วมีอะไรบ้างอ่ะพี่ขิงดุกฟูมีป่ะพี่ขิงดุกฟู
ทำไมอะไร นี่ไงพี่หญิงดุกฟู
พี่ขิงลูกฟูนี่ไง
นี่ไง
เออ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 เขาเขายืมก่อนเขายืมก่อนลูกค้าสั่ง
มีมี
ฮะ
ไม่ทันไม่ทันทำไม่ทันขาดอันนึงพอดีเลย
อะไร
แล้วแกมีนรกไข่เค็มป่ะดูดิมีนรกไข่เค็มป่ะ
นรกไข่เค็มนี่ไง
เออนรกไข่เค็ม
แล้วไข่เค็ม
เออ
ยืมยืมด้วยยืมด้วยเออเออยืมก่อนเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวส่งให้ใหม่เสร็จทอดกรอบมาดิ
ไงยืม ยืมเดี๋ยว
เอออีกอันหนึ่งเออเออเออมา
เออ
เขายืมก่อนเขายืมก่อน
ยืมก่อน
ลูกค้าสั่งไง
ยืมไปไหน
ลูกค้าก่อนเออฮะ
ไปก่อนนะเออ เดี๋ยวไม่ทันแล้ว
ไปเลย
เออ
อ้าว เฮ้ย
แล้วนี่ต้องสั่งใหม่ใช่ไหม
ใช่ดิ
โอ้ ย
อดเลยเอา อะไรอ่ะ อะไรฮะ อะไรอีกฮะ วันนี้เป็นตาทะยังนะฮะทำไมจะออกอัลบั้มนะฮะ
ง่า ไม่ใช่จะทำธุรกิจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำธุรกิจอะไร
ธุรกิจอะไรแต่งตัวทาทายังไม่เข้าใจอันนี้
เออ
ธุรกิจใหม่นี่รับรองรวยแน่ๆ
อะไร เหรอ
พอรวยแล้วอาจจะนำเข้าตลาด
โอ้โห ตลาดหลักทรัพย์ดิ
ตลาดหลักสี่
โอ้ย
ธุรกิจอะไรอา
เออ
อาเปิด
จะไปเข้าตลาดหลักสี่
เออถึงต้องแต่งขนาดนี้
เปิดบาร์เปิดบาร์
มาเล่าใช่ไหม
ใช่ บาร์บัก
อะไรคือบาบัก
เคยได้เคยได้ยินแต่สตาร์บัค
บาร์บักนี่ขายแมลงไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แนวอ่ะอันนี้แนว
แนวไหม
บาร์บัค
บาร์บัก
ขายแมลง
ขายแมลง
บัดแล้วทำไมคิดอะไรขึ้นมาอะไรเข้าฝัน
คือพ่อเนี่ยชวนไปดูหมอ
แล้วไงหมอบอกให้ขายแมลงไง
แล้ว
แล้วหมอเขาบอกว่าให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับปีก
หมอดูว่าไง เอ้า
โอ้
เหรอ
นกอาก็เลยเปิดโรงงานเลย
โรงงานอะไรอ่ะ
ทำผ้าอนามัย
ทำไม
โอ้อาถามจริงโง่หรืออะไรเนี่ย
อาทำแบบมีปีกด้วยนะ
แล้วมีความรู้เรื่องนี้อ่ะ
อาไม่รู้ไงไม่ไม่เคยใช้
ก็นั่นเลยดิ เออ
ก็เลยไม่ทำดีกว่า
ก็ดีแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนมาเกี่ยวกับนี่แหละบาร์บัค
อ๋อ
อ๋อมาขายแมลงแทน
ถูกต้อง
เป็นรถเข็นใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
อ้าว
อันนั้นมันธรรมดาของอาเปิดเป็นบาร์เลยมีแมลงนั่งดิ้งด้วย
คือบาร์จริงเลยนะว่างั้นนะ
บาร์จริงเลย
มีเด็กดังดิ้งมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แมลงดิ้งอยากเห็นเด็กดิ้งอาไหม
โอ้ยอยากสิ
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
มีเด็กดิ้งแล้วเหรอ
มีแล้ว
เออเอามาชมหน่อยสิ
น้องน้อง
โอ้เรียกน้อง
น้องมานี่หน่อยน้อง
โบกครับดอกจำปา ตั๊กแตนโยกโยกโบกครับดอกจำปาหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยอ้อยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโบกเกงขากล้วยดอกไก่ดอกศิลา
อ่า
อะไรอะไร อะไร อะไรเมื่อกี้มีอะไร
เช็ค เช็คของค่ะเช็คของ
อ๋อที่ของ สามศูนย์
พี่เอาอะไรคะ
มีอะไรบ้างล่ะ
อ่า
เยอะแยะมากมายพี่ต้องการอะไรล่ะคะ
อ้าว
เอาเดิร์ฟไม่เอาเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟไม่มีครับหมด พี่เอาอะไรคะ เอานี้ค่ะไก่สามอย่าง
อะไร เอาไก่สามอย่าง
ดีไหมคะ
เอามาดิเอามาดิอ๋อ
เดี๋ยวเราเราขายแมลงไม่มีไก่
หนูเป็นเด็กเชียร์แมลงไม่ใช่เหรอ
เออ
หนูจะเชียร์อะไรได้
เอามาเชียร์ไก่ทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นลืมไปเอาใหม่ พี่เอาอะไรคะ
ก็มีอะไรล่ะ
เอาอะไรมีอะไรอ่ะ
แมลงสามอย่างไหมคะ
ไม่มีมีที่ไหนแมลงสามอย่างเป็นไง
ไก่สามอย่างตกลงไก่สามอย่าง
อ้าว
หรือแมลงสามอย่าง
แมลงสามอย่างค่ะไก่ไม่มีนะคะไม่มีไก่สามอย่างค่ะไม่เคยพูดค่ะ ตายหูไม่ดีนะคะดิฉันพูดเลยแมลงสามอย่าง
โอเคเอาได้เอาแมลงสามอย่าง
เอาแมลงสามอย่างมา
จับไหมคะ
เอามาเอามา ดุจังเลยอ่ะ
มาแล้วครับพี่ขาเตรียมมาแล้วนะคะพี่ขา
อ๋อ โห ย
อ่าโอเคค่ะมาแล้วอาจจะเอเอโอโอโออ่า อ่า แมลงสามอย่างเรียบร้อยเฮ้ยน่ากินจริงๆเลยหยิบทีละจาน
เดี๋ยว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  ไหนบอกมีแมลงสามอย่างไหนแมลงไหนแมลง
เออ
พี่เคยกินไก่สามอย่างไหม
เคย
เนี่ยไก่สามอย่างเนี่ยไก่
ใช่
ไก่ตรงไหนไก่ตรงไหนตรงไหนล่ะไก่ชี้ซิตรงไหนไก่ตรงไหน
ก็มันไม่มีไก่ไง
ก็นี่แหละแมลงสามอย่าง
ก็ไหนแมลง
เออ
ไก่สามอย่างไก่ตรงไหน
พี่ก็บอกว่าก็ไก่สามอย่างมันยังไม่มีไก่เลย
เออมึงมาเล่นกัน ห้าสี่สามห้าสี่สามสองแล้วเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ฮะ
มึงอยู่นี่
กูอยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ย
กูกูเป็นมึงกูเป็น
กูสั่งอะไรกูสั่งอะไรกู
กูเป็นมึงสมมติกูเป็นมึง
เนี่ย
พี่สั่งอะไรนะคะ
อ่าเอาไก่สามอย่างน้อง เอาอะไรตกลงอะไร ว่าไก่สามอย่าง เนี่ยเล่นสับแล้วกูงงเลยนะ
แม่ สั่งแมลงสามอย่าง
อ่าคุณเดินเข้ามานะ เฮ้ยน้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
พูดธรรมดาเนี่ยธรรมดาพี่สั่งอะไรดีคะ
พูดธรรมดา อ่าเอาอ่าอืมมีอยากคูไหมอยากคู อยากยินอยากคูก่อน
แล้วมันจะไปยังไงเลยใส่ยัง
อืมแต่เอานี่ดีกว่าร้านแมลงใช่ไหมร้านแมลงใช่ไหมเอา
อ่า
เอาแมลงสามอย่างมีไหม
มีค่ะแมลงสามอย่างนี่ค่ะแมลงสามอย่าง
อ๋อมีแมลงสามอย่าง
อะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะเนี่ย
แมลงสามอย่างเลยค่ะ
แมลงสามอย่างยังไงคะ
เอานี่แมลงสามอย่าง
นี่เหมือนไก่สามอย่าง
ก็เหมือนกันไก่สามอย่างก็ไม่มีไก่แมลงสามอย่างก็ไม่มีแมลงเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
มึงอะเข้าใจยังเนี่ยมึงเข้าใจยังเนี่ย
เอางี้เอา มามามา
มายืนมามายืนมายืนนี่
มา
ไอ้
เราก็สั่งก่อนดิ
อ้าวยั่วไงยั่วไง
อ๋อยั่วอ๋อยั่วยั่ว
ไอ้เอ๋ป๋ามาแล้วเหรอ
พี่สั่งแมลงสามอย่างเนี่ยว่าไงน้อง
ไม่มีค่ะจบเลยไหมคะ
ไม่
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเอาอย่างอื่นดีกว่าเอาอย่างอื่นดีกว่า
เล่นแบบเมื่อกี้ได้ เนี่ย
เอาแบบว่ากินแล้วปึ๊กเลยดีไหมคะ
เอ
อะไรปึ๊กปึ๊ก
อน้องได้เลยพี่พี่
เมาแล้วเหรอครับผัวขาเมาแล้วเหรอครับผัวขา
เมาตอนไหนเนี่ย
สมมุติว่ามาเมาแล้วไง
เมามาเมา
อ๋อเมา
เมา
แล้ว
ไปเมามาจาก
มาแล้วไง
มาเมาแล้ว
ที่อื่น
เออเมาแล้ว
อ๋อเมามาจากที่อื่น
พี่ขาพี่เอานี่ไหมคะ
อะไร
อ่าอ่าพี่จะถอยหลังไปไหนคะ พี่ไม่เบ่งแน่เลยคะ
ทรงตัวเขาทรงตัว
ตัวส่งตัว
ทรงตัวทรงตัว
ทรงตัวอยู่
ไปส่งตัวน้องไม่ได้อะไรแรงแรงแรง
นี่ อ๋ออะไรสองแค่ตาต้ออะไรครับอะไรครับแค่สองเจได้ไหม เข้ามาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรรู้เรื่องนึกว่าคุยอย่างนี้เราจะนึกว่าจะเข้าใจ พี่ขาจะเอานี่ไหมคะ
อะไร
ตะกร้าค่ะตะกร้า ตะกร้ารถด่วน
อะไรเราด่วน
ตะกี้ล่ารถด่วนเหรอ
นี่อันนี้นี่
อันนี้อะไร มีเกลือมีมะนาวเข้าใจ พริกมาทำไมเนี่ยพริก
ไว้ไว้แก้เลี่ยนค่ะ เวลาเลี่ยนเลี่ยน
อ๋อเราโอมดูโอมดู
อยากเคี้ยวนะคะไม่แม่แทงแทงทางเหงือกค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เผ็ดยันฟัน
ตีล่ารถด่วนเลยหรือพี่กระโดด
นี่
อะไรเนี่ยน้อง
รถด่วนอีกครับทานต้องถบปัก
ได้เลยได้เลยพี่พี่
ไม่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 ได้มันมีเทคนิคการกินนะคะ
เอาเลยก็กระดก
ไม่ได้ไม่ต้องอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องเลยเหรอ
เอาเกลือนะคะเกลือ
เกลือทา
โรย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 มะนาวมะนาว
พร้อมแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม เหล้าหกเหล้าหก
เอา
เหล้าไปไหนฮะเหล้าหก
หมด
โอ้ยอยู่นี่
หมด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 
หมด
หมดแล้ว
หมดเลยหมดเลย
หมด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 
อย่ากระแทกแรงอย่ากระแทกแรงนะคะ
กระแทกแรงไปใช่ไหม
เม็ดอะไรอะครับ เม็ดอะไร
เป็นกรวดใช่ไหม
อ้าว
อ้าว เนี่ยเปิดเนี่ยร้านอะไรของเขาเนี่ย
อะไรนะ
บาบักบา
บาบักบาบัก
มันแรงทั้งนั้นเลย
ไปหานักชิมมาให้แล้วไง
ชิมอะไรนะชิมอะไร
นักชิมแมลง
ไอ้ไม่ไอ้นี่เหรอ
ชิมเฉพาะแมลงอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะมีเหรอ
เก่งมากเอามีสิ รออยู่หน้าบ้านแล้ว
มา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 
นี่เพิ่มเลย
เฮ้ย
ชิมเลย
สวัสดีครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่นักชิมแล้ว
นี่เห็นบอกว่าเห็นบอกอะไรเป็นนักกิน
ชิมแมลงเหรอ
แมลง
กินได้เหรอแมลง
ชอบชิมมา
ได้ครับสบายมากเลยครับชอบเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วคุณไปเริ่มกินแมลงอะไรจากไหนยังไง
ตั้งแต่เด็กนะฮะ
จริงป่ะ
ใช่ครับพวกไอ้รถรถเข็นที่เป็นมีตั๊กแตนมีอะไรเงี้ยมีสเปรย์แม็กกี้ฉีด
ไม่ธรรมดานะคนกรุงเทพป่ะหรือคนต่างจังหวัด
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพเหรอ
ใช่ครับ
ธรรมดาไม่ค่อยมีนะ
ส่วนใหญ่ก็กล้ากินรถด่วนอย่างเดียว
เฮ้ยรถรถด่วนนี่หลายคนก็ไม่กล้านะ
นี่
มีแมลงมาให้ดูเลย
โอ้โห
เยอะอะเยอะอะ
เอาจริงผมเคยลองไม่กี่อย่าง
รถด่วนรถด่วนรถ
อันนี้โอเค
อันนี้โอเคครับ
อันนี้โอเค
ลองดิลองเลย
อร่อยรถด่วนอร่อย
นี่โอเค
อันนี้อันนี้
พี่บี้ชอบพี่บี้ชอบ
รถด่วนนี้ธรรมดาไม่เหมือนกับที่เราเขาขายทั่วไปนะ
เอามาตามพิเศษ
อันนี้เป็นหนอนแมงวันนะ
เขาไม่ใช่หนอนไม้ไผ่อะไร
คนอื่นใช้หนอนไม้ไผ่ช่วงนี้เราสงวนป่าไง
ตัวมันจะสั้นๆนะหนอนแมงวันไม่ใช่นะ
ใช่ มาจับดึงยืดก่อนก่อนทอด
โอ้ยยาว
แล้วตอนแรกตัวแค่นี้หนอนแมงวันตอนแรกตัวแค่นี้
แล้วดึงมาเหมือน
จิ้งหรีดขาวเคยกินไหมจิ้งหรีดขาว
ไม่เป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ
มันจิ้งหรีดขาวพวกเทวัน
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกจิ้งหรีดขาว
กินอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหมันน่า
อันนี้เอาไปทอดเอาอะไรก่อนไหมเนี่ยหรือว่า
เคยกินไหม
ไม่เคยครับอันนี้
ลองไหมลองไหม พอได้ไหม
ปกตินะ
พอได้ครับพอได้
กินได้นะแต่ว่ากินได้แม้ทั้งไม่กลัวเลยของพวกนี้
ไอ้เนี่ย
ตั๊กแตนกินไหม
ตั๊กแตนโอเค
ตั๊กแตนไงติ๊ก
ไม่กล้า
นี่พี่กินอะไรซกๆมาเยอะเลยนะผมเห็นเนี่ย ตั๊กแตนนี่ไม่กล้าเหรอครับ
ตั๊กแตนลองดู ลองดูลองดู
แต่ตั๊กแตนเขาต้องมีหักขาหักเลย
ต้องหักขาด้วยเหรอต้องหักขาป่ะตั๊กแตน
เดี๋ยวมันไปข่วนลำคอ
อ๋อเขาต้องเอาขาออกขา
นี่นายขาขาหน้าแทง
อันนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
หนอนไหมใช่ไหม
หนอนไหมใช่หนอนไหมหนอนไหม
อาไทย
อาไทยลองอาไทยลองได้ลูกหนอนไหมหนอนไหม
เป็นไง
มันมันดีนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมันดีนะเขาบอกว่า แมลงเนี่ยอีกหน่อยจะเป็นอาหารของพลเมืองโลกเลยนะ
เนี่ยเหรอ
มีไม่หมดเนี่ยมันมีเยอะไง
อ๋อ
ฝรั่งมันกินเลย
ไอเนี่ยน่ากลัวเนี่ย
นี่ตับเต่าตับเต่า
ตับเต่า มันเหมือนตัวด้วงว่ะ
นี่หนำเลียบป่ะฮะ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่ไม่แตงนะพี่
กัดไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยปีกแล้วก็ปีกออกก่อนเปล่าพี่
ไม่รู้กัดไม่เข้า
ไม่รู้ แง่ เอาปีกแข็งออกก่อนเว้ยพี่
นี่ไงเนี่ย
บี้กัดกับลงปีกมันก็ไม่เข้าดิ
พี่ยาว
ดิกัดให้มันแตกสิบ้าไม่ใช่ถั่ว แมลงเนี่ยคุณกินได้อยู่แล้วแหละว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
มีกลัวสัตว์อะไรบ้างไหมคุณเนี่ย
มีบ้างแต่ว่า ไม่ถึงขนาดแบบกลัวอะไรขนาดนั้นนะฮะ
กินในนี่ได้ป่ะเนี่ย
โอย
เอาไหนบอกว่าไม่เคยกลัวอะไรมากแล้วทำไมต้องหนีตีตัวออกห่างอาหารที่คุณติ๊กส่งมาให้ขนาดนี้ล่ะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าสิ่งที่ทำให้คุณตู่ผวาคืออะไรกันแน่ห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนโดยยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา นิสสันอัลเมร่า ใหม่กระทะ Gladiator Pro จากซีเกิล ก๊าซหุงต้มปตท เป่า M-Wash Liquid Green Technology น็อกคราบไม่น็อกเครื่อง เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
กลมกิ๊กร่วมกับสหพัฒน์ให้น้อง
สวัสดีครับทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนวัดราชนิยมธรรมจังหวัดสมุทรปราการเขาบอกว่าแข่งที่ไหนเนี่ยชนะที่นั่นนะครับไม่เชื่อไปดูฝีมือกันเลยครับ โอ้โหฝีมือระดับทีมชาติกันทั้งนั้นเลยนะครับผมแบบนี้เนี่ยน้องๆต้องเติมพลังด้วยอาหารอร่อยกันแล้วครับเย้เมนูสหพัฒน์ในวันนี้คือซื่อสัตย์ฮัตช่าลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ได้กำลังดีแล้วนำไปผัดกับปลากระป๋องใส่หอมใหญ่แครอทปรุงรสด้วยผงกะหรี่น้ำตาลทรายและซอสปรุงรสฮัตช่ากันทุกคนเลยครับ นักเรียนโรงเรียนวัดราชนิยมธรรมทั้งเก่งและก็ซื่อสัตย์นะครับวันนี้กลมกิ๊กและสหพัฒน์ให้น้องขอมอบผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์และอุปกรณ์กีฬาทั้งหมดนี้เลย
คุณผู้ชมสามารถรับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ฟรีเพียงโทรมาที่ call center หรือถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ในเครือของสหพัฒน์แล้วโพสต์มาที่หน้า Facebook สหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่ตั้งแต่บัดนี้ถึงสิ้นปี สนับสนุนโดยโครงการสหพัฒน์ให้น้อง